พ่อแก่เนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้างสำหรับพี่จ๊ะช่วยทุกเรื่อง
ยัมปทันตา ธรรมโสนากาโลยัมปทันตาสังฆตวนากา โล ยัมปทัน ตา วันติตวาอาจาริยะพระธรรมเมตการิยตัมมินทยายังสัพพโตตังวินาสันติ ลิเทปโยติยามังมเหตุรังวันตังลุสุเตเล สัพโพธิปยังเทตังเกมันตุมารสิติ โอมพระภูมิพระธรณี
สวัสดีค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่า EP นี้นะคะเป็น EP ที่ถ้าใครได้เห็นนะคะปังทุกคน จะมาปังเพราะคลิปนี้นี่แหละนี่เพราะอะไรรู้ป่ะเอาจริงๆนะคะหลายๆคนที่ตามพี่จ๊ะมาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าพี่จ๊ะเนี่ยหนึ่งเลยเป็นลูกลิเกนะเกิดมาก็คือแบบอยู่บนโรงลิเกอยู่เจอพ่อแก่แล้วหรือว่าหลายๆคนที่เรียกว่าฤาษีจริงๆแล้วท่านคือองค์เดียวกัน วัยรุ่นใจร้อนแถวนี้วัยรุ่นใจร้อนจริงนะคะวันนี้เราก็ได้มาทำพิธีปลุกเสกนะคะพ่อแก่นะคะอย่างที่คอพี่จ๊ะใส่นะคะอันนี้นะคะเราทำปี 2561 ตอนนั้นนะคะขึ้นบ้านใหม่แล้วก็จัดพิธีไหว้ครูที่บ้านนะคะแล้วก็ได้ทำแจกนะคะพอทำแจกไปตอนนั้นอ่ะคนเกิดปาฏิหาริย์เยอะมากที่แบบเกิดเลยอ่ะหลายๆเรื่องหลายๆราวจนคนเนี่ยบอกว่าพี่จ๊ะทำหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากบูชาเราก็ยื้อมาประมาณ4ปีละเพราะนี้ปี65แล้วนะ4ปีพอเรารู้สึกว่า เราไม่ได้อยากทำอ่ะเราอยากทำที่แบบถ้าทำจริงๆอยากให้คนที่ได้ไปเนี่ยเขาบูชาจริงๆแล้วอยากให้พ่อแก่เนี่ยมีบุญสัมพันธ์กับพ่อแก่พ่อแก่จะได้ช่วยได้อันนี้คือความรู้สึกเรานะคะจนแบบว่าล่าสุดทุกคนมาขอจนแบบ ด้วยความที่ไปรายการแฉด้วยและพี่จ๊ะเนี่ยพูดถึงเรื่องปาฏิหาริย์พ่อแก่ คนก็มาขอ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 จนเรารู้สึกว่าโอเคฉันทำแต่ฉันทำคือฉันต้องทำดีเลยจำนวนไม่เยอะนะคะทำน้อยมากๆนะคะอย่างวันนี้นะคะเราก็จะให้มาดูว่าพิธีการปลุกเสกวัตถุมงคลที่เป็นพ่อแก่ของจ๊ะเนี่ย เราปลุกเสกกันยังไงเราปลุกเสกกันเหมือนแบบพิธีโบราณเลยนะทุกคนทุกอย่างตามพิธีโบราณตั้งแต่เลิกนะเลิกปลุกเสกนะอะไรอย่างเงี้ยเราเลือกทุกอย่างนะคะขนาดแค่จ๊ะไลฟ์สดอ่ะในเพจของจ๊ะแล้วจ๊ะบอกว่าอธิษฐานกันเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็มีพี่คนหนึ่งนี่เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าพี่จ๊ะโมหรือเปล่าไม่โมค่ะน้องจ๊ะ พี่แค่แบบว่าอธิษฐานตามที่จ๊ะบอกจ๊ะบอกว่าอธิษฐานเลยพี่ให้ดูค่ะ อันนี้นะคะ นี่นะคะขออนุญาตพี่เขาเลยนะคะพี่พรทิพย์พี่บีนะคะก็คือซื้อหวยจ้านะถูกจ้ะแล้วก็ส่งมาเลยถูกยังไงอะไรยังไงนะคะนี่เรามาดูกันว่าพิธีปลุกเสกพ่อแก่เนี่ยตามตำราโบราณจริงๆเป็นยังไงนะคะ ปลุกเสกในโบสถ์นะคะคุณค่ะเกจิที่มาปลุกเสกคือระดับประเทศแต่ทำน้อย อยากให้คนที่มีบุญสัมพันธ์กับพ่อแก่จริงๆเป็นลูกหลานพ่อแก่จริงๆได้เช่าบูชาก็เลยทำน้อยนิดนึงนะคะเงินส่วนหนึ่งนะคะเงินส่วนหนึ่งในการเช่าบูชานะคะเราจะนำมาถวายที่วัดนะคะเพราะว่าที่วัดเนี่ยกำลังซื้อที่เพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ เคล็ดลับง่ายๆเวลาถวายเครื่องสังเวยนะคะเครื่องเส้นนะคะอย่าลืมปักใบสีนะคะสำหรับพ่อแก่นะคะนี่เรื่องเงินเรื่องทองโดยเฉพาะเลย
ธรรมะธรรมเมพันเต วันทา มิธรรมังสวนากาเนเกหาวตุมิเกเตปทันตา ธรรมโตนากาโลยัมปสันตาสังฆโตนากา
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะก็คือเสร็จพิธีแล้วนะคะปลุกเสกนะคะวันนี้เราก็อยู่กับพระอาจารย์
สวัสดีครับ ครับ พระครูสราวุธพระครูปืนนะครับวัดลาดชะโดครับ
ก็หลายๆคนนะคะก็ไม่ได้รู้มาก่อนเลยว่าพ่อแก่คืออะไรวันนี้เราจะมารู้จักพระอาจารย์ปืนนะคะว่าพ่อแก่คืออะไรคนที่บูชาเนี่ยเพื่ออะไร
เจริญพรเจริญพรเจริญพรคำว่าครูเนี่ยในที่นี้โบราณยกย่อง
นมัสการนะคะ
ในผู้ที่ให้กำเนิดขั้นแรกเลยคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อแม่เป็นครูคนแรกของลูกต่อมาก็เป็นครูเกี่ยวกับการเรียนการเขียนก็เรียกว่าครูเลขครูยันต่อมาก็เป็นครูในประกอบสายอาชีพต่างๆสายอาชีพต่างๆไม่ว่าสายไหนก็ต้องมีครูไม่มีใครรู้ด้วยตัวเองต้องมีครูแนะนำสั่งสอนเมื่อมีครูสืบทอดกันมาแต่โบราณก็ นึกถึงพระพุทธรูปว่ามีรูปเคารพบูชา ก็ทำเป็นรูปครูบูชา อันนี้ครูเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราต้องนึกถึงว่า คนที่มีศิลปศาสตร์หรือว่ามีความรู้คือพระฤาษี
พระฤาษี ค่ะ
มีความรู้คือพระฤาษี ครูบาอาจารย์เนี่ยสร้างรูปกันมาเพื่อเคารพกราบไหว้ไอ้เพื่อเคารพกราบไหว้เนี่ยเพื่ออะไรไหม มีอะไรก็นึกถึงครูมีอะไรจะได้มีความมั่นใจ ในการทำงานเพราะอะไรเรามีครูมีครูบาอาจารย์รูปพ่อแก่นะอย่างที่เราทำปลุกเสกกันวันนี้ทำการบวงสรวงบูชาครูแบบโบราณโบราณทำกันในพระอุโบสถเพื่ออาศัยบารมีพระประธานในพระอุโบสถช่วยด้วยการปลุกเสกแบบโบราณก็คือนั่งปกอธิษฐานจิตกันต่างๆเลยการปลุกเสกเนี่ยเราไม่ได้ปลุกเสกของเยอะเราปลุกเสกของชนิดเดียว นี่ตำรับที่เราเรียนมาเนี่ยตำรับหนึ่งตำรับของหลวงปู่คอนวชิรมาลาเป็นตำรับของวัดตะแก คือหลวงวัดหลวงปู่ดูหลวงปู่ศรีเลยวัดปู่ดูหลวงปู่ศรีเลยพอหลวงปู่คอนเนี่ยบวชอยู่วัดตะแกวัดหลวงปู่ดูหลวงปู่ศรีเนี่ยพ.ศ.
อืม ค่ะ
2476เป็นคนสอนเรา เรื่องหนึ่งในเรื่องสูตรเรียกนามแบบวัดตะแกอีกสูตรนามหนึ่งที่เราศึกษาเอาที่เราศึกษานะคนอื่นเป็นตำราคนอื่นมาเราไม่พูดถึงเราพูดถึงตำราเราก็สูตรนามแบบวัดพญา สูตรนามวัดพญาก็ต้องเลยเรียกสูตรเรียกนามแบบวัดพญาเบิกเนตรในตัวเสร็จต้องเอ่ยชื่อด้วยว่าอะไร
อืม
เสกอะไรเสก
ของวัตถุมงคล
ก่อนที่จะเสกต้องมีการเชิญครูก่อน ถามว่าเชิญครูนะเชิญครูมาช่วยช่วยอะไรเอาแรงครูช่วยเราไม่ใช่ผู้วิเศษจึงมีการก่อนที่พระจะเสกเห็นพระนั่งพนมมือกันก่อน นี่แหละทำอะไรท่านกำลังเชิญครูท่าน
คือวิธีการบูชาพ่อแก่หรือว่าพระฤาษีอะค่ะพระอาจารย์
วิชาผู้แก่พระฤาษีจริงๆแล้วท่านเป็นอะไรไหมท่านเป็นผู้ที่สำเร็จสมาบัติไปแล้ว
ค่ะ
นะอะไรต่างๆอมิตบูชาไม่จำเป็น แต่ว่าเป็นการแสดงความเคารพ
อย่างเช่นเครื่อง
ไม่ใช่คนเราคิดกันอย่างเดียวว่าไงไหมโอ้ยไปทำบุญกรวดน้ำให้ก็เหมือนกันไม่ใช่นี่เจ้าพระคุณสมเด็จวัชนะสงครามท่านบอกว่าเฮ้ย เวลาทำพิธีมีการบวงสรวงเวลาทำพิธีอะไรมีการบวงสรวงบอกเจ้าวัดเจ้าวากันไหม หรือว่ามีการบอกเล่าเจ้าที่เจ้าทางอะไรต่างมีการไหว้ไหมก็มีพระเถระรูปหนึ่งท่านบอกว่า ผมไม่ได้ไหว้ครับก็เพราะว่าผมกรวดน้ำให้ทุกวันครับ ท่านก็แนะว่า คนละอย่างกันการไหว้เป็นการแสดงความเคารพแต่การกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ เป็นอะไรไหมเป็นการที่อะไรไหม ยกบุญให้ต่างๆเขาได้อนุโมทนา แต่อย่าลืมว่า บางสิ่งบางอย่างยังเป็นอะไรไหมผู้ที่รับเครื่องเส้นอยู่
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องการเรื่องเครื่องเส้นเครื่องสังเวยอันนี้เรื่องเช่นเรื่องสังเวยการบูชาลูกแล้วแต่ผู้ที่บูชาจะมีกำลังบูชาเท่าไหร่นะแต่การบูชาเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกเราระลึกนึกถึงสิ่งที่เราไหว้เราสักการะเราเคารพอยู่ก็เป็นการบูชาแล้ว
อันนี้คือวิธีอาราธนาบูชาใช่ไหมครับทีนี้
บูชา
พุทธคุณเนี่ยครับ
พุทธคุณเนี่ย
ทางไหน
เรื่องพุทธคุณเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่มีพระองค์ไหนหรอก ที่เสกด้วยคาถาบทเดียว
ครับ
แต่อย่างพ่อแก่เนี่ยเด่นในเรื่องอะไรเมตตา เพราะอะไรไหมเป็นศิลปศาสตร์เรื่องของความเมตตาต่างๆเพราะตัวแทนความเมตตาอย่างเช่นโขนละครลิเกต่างๆก็ใช้พ่อแก่ในเรื่องอะไรเมตตาคุ้มครองไม่มีหรอกที่อะไรมาพวกโขนลิเกละครที่จะขาดครูไม่ได้เพราะแก่ทำไมคนนิยมบูชาต่างก็จะอาศัยความเมตตาจิตของท่าน
โอ้ เยอะนะเยอะเลยเรื่องที่ไม่รู้อีกเยอะเลยเดี๋ยว มันยาวมาก
จริงๆอ่ะเรื่องที่คนอ่ะไม่ได้รู้เรื่องพ่อแก่เนี่ยอีกเยอะมากนะคะแล้วก็หลายคนก็เอ๊ะแล้วทำไมจากฤาษีแล้วทำไมถึงได้มาเรียกพ่อแก่เดี๋ยวเราจะหาข้อมูลมาให้
ใช่ อืม
เพราะว่าถ้าอยากรู้จริงๆเนี่ยเรามีอีกเยอะเลย
มันเยอะอะเรื่องยาว
จริงๆแล้วก็จริงๆแล้วนะคะใครที่ได้ไปบูชานะคะขออย่างหนึ่งเลยเวลาไปบูชาเนี่ยอย่างพี่จ๊ะบูชาเนี่ยเวลาพี่จ๊ะเป็นคนที่นับถือพ่อแก่อยู่แล้วมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะว่าที่บ้านเป็นลิเกเราก็จะนับถือพ่อแก่โดยส่วนตัวเนี่ยนับถือมากๆอยู่แล้วนะคะและพี่จ๊ะเนี่ยก็เจอความปาฏิหาริย์ของพ่อแก่เยอะด้วยความที่เราเชื่อ
นะครับ อ่าฮะ
ด้วยความที่เวลาพี่จ๊ะจะออกไปไหนก็แล้วแต่นะคะก่อนออกจากบ้านพี่จ๊ะเนี่ยจะกราบพ่อแก่ก่อนเลยแล้วบอกทุกพ่อแก่ทุกอย่างว่าไปนี่นะพ่อทำนี่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาจริงๆ
ครับ
100% เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ 100% ที่สำเร็จทั้งหมดอยู่ที่บุญเราด้วยนะ
ใช่
แต่ของพี่จ๊ะเนี่ยเกิน 80% ที่สำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะคะอย่าอธิษฐานแล้วไม่ทำอะไรอันนี้ก็ไม่ได้นะคะอันนี้ก็พูดเรื่องจริงนะคะก็ประมาณนี้วันนี้
<laughs> ครับผม
นะคะกราบนมัสการ
กราบนมัสการนะครับ
เจริญพรเจริญพรทุกท่านขอให้โชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาเจริญกันทุกคนทุกคนนะ
นมัสการครับ สาธุสาธุสาธุ
วันนี้นะคะใครที่แบบว่าพี่จ๊ะเราบูชายังไงอะไรยังไงนะคะก็สามารถ add ไลน์ได้นะคะที่ @jj619 ต้องมี at sign ด้วยนะคะ jj619 เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะอันนี้เราจะมีทั้งหมด4หินพี่จ๊ะเนี่ยจะใส่สลับกันไปนะคะอันนี้คือดูดซับดูดซับเนี่ยก็ชื่อก็ตรงตัวอยู่แล้วนะคะก็คือดูดซับดูดเงินดูดทองนะคะใครที่ค้าขายทำธุรกิจก็ต้องเป็นดูดซับนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนี่เลยค่ะอันนี้คือหินถูกหวยนะคะ
อืม <laughs>
นี่หินถูกหวยใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะชอบแบบว่าซื้อลอตเตอรี่
เกี่ยวกับลาภลอยอย่างนี้
ลาภลอยนะคะอันนี้หินหยกขาวหยกขาวเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะแล้วก็โชคลาภนะคะ
ส่วนอันนี้
นิลดำ
นินดำนี่
นี่ นินดำเนี่ยต้องบอกเลยว่าใครที่ปีชงนะคะดวงตกรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันดวงตกมากดวงฉันไม่แข็งเลยนะคะต้องเป็นนินดำนะคะเพราะว่านินดำเนี่ยเป็นหินที่เกี่ยวกับเรื่อง ดวงแข็งและที่สำคัญเลยกันสิ่งไม่ดีวันนี้จะอัญเชิญพ่อแก่ที่แบบอายุเป็นร้อยปีเนี่ยมาอยู่ในพิธีด้วยส่วนเรื่องปาฏิหาริย์นะคะเดี๋ยวเราจะเล่ากันให้ฟังว่าปาฏิหาริย์ในสิ่งที่จะเจอมีอะไรบ้างนะคะ หลายคนก็ถามว่าพี่จ๊ะพ่อแก่เนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้างสำหรับพี่จ๊ะช่วยทุกเรื่อง แต่อย่างของพี่จ๊ะเนี่ยก็จะมีเรื่องที่เป็นแบบปาฏิหาริย์ที่เราได้เห็นจริงเคยปะเคยแบบพี่อะคิดเรื่องที่ว่าพี่อยากสร้างบ้าน แต่พี่เนี่ยเป็นคนงกบ้านที่อ่างทองนะหลังใหญ่อะนะคะแล้วพี่ก็แบบเอ้ยฉันจะทำยังไงดีฉันอยากสร้างบ้านเพื่อจะไว้จัดงานไหว้ครูพ่อแก่ทุกปีที่พี่จ๋าสร้างนะคะที่พี่จ๋าทำทุกปีนะคะเอ๊ะจะทำยังไงดีนะจะหางานอะไรทำดีเราก็มีแค่ร้องเพลงเนาะร้องเพลงก็ไม่ได้เยอะมากอะไรนะคะอยู่ดีๆเนี่ยเราก็นั่งคุยกับพ่อแก่ในห้องพ่อแก่พี่จ๋านั่งคุยเหมือนพ่อแก่แบบเหมือนเป็นปู่เป็นย่าเราอย่างเงี้ยนะคะอยู่ดีๆก็มีคนเดินเข้ามาหาพี่จ๋าแล้วก็บอกพี่จ๋าว่ามีโปรเจกต์หนึ่งที่อยากจะให้พี่จ๋าทำ ก็เลยทำและคุณเชื่อไหมอันนี้พี่จ๋าไม่มีแบบโกหกหรือเมคใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกเรื่องนะคะเงินที่พี่จ๋าได้มาเนี่ยเท่ากับที่แบบสร้างบ้านพอดีเป๊ะ พอดีกันโดยที่แบบพี่จ๋าไม่ต้องควักเงินส่วนตัวพี่จ๋าไงแล้วก็มีอีกเยอะมากที่เกี่ยวกับว่าพี่จ๋าเกิดอุบัติเหตุ รถตู้คว่ำเกิดอุบัติเหตุนะคะที่สวรรคโลกนะคะแต่พี่จ๋าเวลาก่อนพี่จ๋าจะออกจากบ้านหรือพี่จ๋าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะพี่จ๋าเนี่ยจะกราบพ่อแก่ก่อนไหว้พ่อแก่นะคะรถตู้พี่จ๋าคว่ำอ่ะคือคว่ำแบบ ม้วนอ่ะแหกโค้งอ่ะแหกโค้งอ่ะมายังไหวกันแล้วแหกโค้งอ่ะแต่พี่จ๋าอยู่ในนั้นนะไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ก็ประมาณนี้นะคะใครที่เชื่อนะคะใครที่เห็นคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแชร์ให้กับ YouTube อีจ๊ะ Channel ด้วยนะคะแล้วก็ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะที่สำคัญเลยเรามีเกมให้เล่น เลยนะคะ พ่อแก่ วันนี้ที่เรามาปลุกเสกนะคะที่เรามาปลุกเสกวันนี้นะคะมีทั้งหมดกี่หิน ใครที่ตอบถูกนะคะในใต้ YouTube นะคะเราจะแจกทั้งหมดนะคะ20 รางวัลแล้วก็ในเพจนะคะใครที่กดแชร์นะคะใครกดแชร์ปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาเลือกยังไงรู้ป่ะคุณกดแชร์คลิปนี้นะคะเราก็จะแจกอีก20 รางวัลวันนี้ประมาณนี้นะคะขอให้บารมีพ่อแก่บ้านพี่จ๋านะคะทำให้ทุกคนนะคะใครที่ทุกข์นะคะก็ขอให้ผ่านทุกข์ไปได้ไวๆชีวิตมีแต่ความสุขนะคะที่สำคัญเลยใครที่รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่แบบว่าเศรษฐกิจไม่ดีเลยอ่ะพี่จ๋าหนูท้อจังเลยปีนี้หนูขอให้ทุกคนรวยและปังสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอ่ะนี่ลูกสาวนี่นี่ลูกสาวมาเล่าให้ฟังหน่อยดิ
สวัสดีค่
ปาฏิหาริย์พ่อแก่ที่เจออะไรบ้าง
อันดับแรกเลยต้องเล่าก่อนช่วงโควิดอ่ะทุกคนไม่มีงานอยู่แล้วและเราเครียดพอเราไม่มีงานแล้วก็ไปบ้านแม่แล้วก็
ไปบ้านจ๊ะไปบ้านจ๊ะ
คือน้องพ่อแก่ไม่ได้ขออนุญาตด้วย
จริงนะ
ขึ้นไปขอบอกพ่อโควิดหนูเข้าใจนะว่ามันไม่มีงานแต่หนูก็อยากได้งานนะเพราะหนูก็
อ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เออ
พอมีงานมีเงินเถอะพ่อแก่สาธุแล้วพอหลังจากนั้นอ่ะมีงานเข้ามาโดยที่ในบรรดาช่างแต่งหน้า
เออ
หนูคนเดียวที่ทำงานทุกวันในช่วงโควิด
และเจ้าสาวรับคู่ละ40,000งงมาก
จริงบอกพ่อแก่ขอให้ได้เหอะขอราคานี้เลยมัดจำจริงค่ะ